สถานการณ์ในกัมพูชากำลังกลายเป็นภาพสะท้อนถึงความไม่มั่นคงทางการเมืองและความกังวลด้านยุทธศาสตร์อย่างชัดเจน หลังจากจีนจับมือกับไทยในการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่ชายแดน ความเคลื่อนไหวดังกล่าวทำให้กัมพูชารู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกกลดบทบาทลงในเวทีภูมิภาค และนำไปสู่การเคลื่อนไหวทางสัญลักษณ์ที่ถูกสื่อท้องถิ่นและโซเชียลมีเดียวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักผู้นำกัมพูชาพยายามปลอบขวัญประชาชนด้วยการอธิบายว่าจีนยังคงเป็นพันธมิตรใกล้ชิดไม่ได้ทอดทิ้งกัมพูชาแต่เมื่อการซ้อมรบกับไทยถูกเผยแพร่อย่างกว้างขวางภาพลักษณ์ดังกล่าวกลับทำให้เกิดความรู้สึกน้อยใจในหมู่คนเขมรจำนวนมากที่เคยเชื่อว่าจีนจะให้ความสำคัญสูงสุดต่อกัมพูชาเพียงฝ่ายเดียว ท่ามกลางกระแสนี้รัฐบาลกัมพูชาจึงเลือกใช้การจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่ถูกตีความว่าเป็นการโชว์ไข่ยักษ์เพื่อบอกประชาชนว่ากัมพูชายังมีศักยภาพและไม่ควรตื่นตระหนกกับความร่วมมือระหว่างไทยและจีน อย่างไรก็ตามภาพเหล่านี้กลับถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ว่าเป็นเพียงการสร้างภาพลักษณ์เพื่อกลบเกลื่อนข้อเท็จจริงว่ากัมพูชากำลังถูกกลดความสำคัญลงในสายตาของจีนนักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่านี่คือการพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของสังคมไม่ต่างจากการแสดงเชิงการเมืองที่มุ่งสร้างขวัญกำลังใจมากกว่าการแก้ปัญหาที่แท้จริง ในเชิงยุทธศาสตร์การที่จีนเลือกซ้อมรบร่วมกับไทยสะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างทางภูมิรัฐศาสตร์ไทยมีบทบาทสำคัญทั้งในเส้นทางคมนาคมทางบกและทางทะเลรวมถึงเป็นประเทศที่มีขีดความสามารถทางการทหารสูงกว่ากัมพูชาอย่างเห็นได้ชัด การที่จีนหันไปกระชับสัมพันธ์กับไทยจึงเป็นการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ที่กัมพูชาไม่สามารถเทียบได้ การซ้อมรบดังกล่าวไม่ได้เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถร่วม แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองต่อภูมิภาคว่าไทยกำลังกลายเป็นพันธมิตรหลักของจีนในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผลสะท้อนในกัมพูชากลับยิ่งชัดเจนเมื่อประชาชนเริ่มตั้งคำถามว่าประเทศกำลังเดินผิดทิศทางหรือไม่ เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมากัมพูชาเลือกผูกขาดความสัมพันธ์กับจีนเกือบฝ่ายเดียว โดยละเลยการสร้างสมดุลทางการทูตกับประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆเมื่อจีนเองเริ่มขยายความสัมพันธ์ไปยังประเทศอื่นใน ASEAN กัมพูชาจึงพบว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในสถานะที่เปราะบางและพึ่งพามากเกินไปการแสดงเชิงสัญลักษณ์ต่างๆ เช่น โชว์ไข่ยักษ์จึงถูกมองว่าเป็นการพยายามกลบเกลื่อนความจริงที่เจ็บปวด นักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศชี้ว่า ความหวาดหวั่นของกัมพูชาในเวลานี้อาจนำไปสู่การปรับยุทธศาสตร์ใหม่ โดยพนมเปญจำเป็นต้องเร่งหาทางสร้างพันธมิตรเพิ่มเติมทั้งในและนอกภูมิภาคเพื่อไม่ให้ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่ความเป็นไปได้ดังกล่าวกลับถูกจำกัดด้วยสภาพเศรษฐกิจภายในและความไม่มั่นใจของผู้นำในปัจจุบัน หลายฝ่ายเชื่อว่าหากกัมพูชายังเดินตามเส้นทางเดิมที่ขึ้นตรงกับจีนเพียงประเทศเดียว อนาคตของประเทศอาจยิ่งถูกบีบคั้นมากขึ้น ในขณะที่ไทยกำลังฉวยโอกาสจากการซ้อมรบและความร่วมมือกับจีนเพื่อยกระดับสถานะของตัวเองในภูมิภาคให้แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม ความแตกต่างนี้เองที่กำลังทำให้คนเขมรรู้สึกถึงความเหลื่อมล้ำและความไม่มั่นคงอย่างไม่เคยมีมาก่อน และภาพการปลอบใจด้วยสัญลักษณ์แปลกตาก็ยิ่งสะท้อนถึงความเปราะบางของชาติที่กำลังเผชิญแรงกดดันจากทั้งภายในและภายนอกพร้อมกัน